มาดิบๆเลย อ้าวปึ๊บ รู้ไหมว่านั้นคืออะไร
ไม่รู้
ท่านอาจารย์สุ
ไม่รู้ ตอบด้วยมันคืออะไร
เดา ดูซิว่ามันมาจากอะไร
มันต้องเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกาย <laughs> แล้วก็ต้องแปลกแน่ เพราะอาจารย์อาร์ตไม่มีอะไรที่ปกติ เอ้ยไม่ใช่อาจารย์อาร์ตไม่มีอะไรที่
ไม่ปกติเชียวนะ ฉันไม่ปกติฉันเสียใจฉันไปแล้วนะ
<laughs> อาจารย์อาร์ตไม่มีอะไรที่อาจจะต้องมีอะไรที่แบบไม่ธรรมดา
ที่เขาพูดถูก
เออขอโทษไม่ใช่ไม่ปกติไม่ธรรมดา อ่ะคือ
โอเคเห็นไหมมันนี่คืออะไรผู้ชมครับมันคือกระบองนะครับ เห็นป่ะแล้วมันมีกี่ท่อนสองท่อนเขาก็เรียกกระบองสองท่อนครับมีโซ่ล่ามติดไว้นะครับเอาไว้โจมตีนะครับเป็นอาวุธนะครับ ซึ่งมันดังเพราะอะไรอ่ะ เคยเห็นไหมไม่เคย
ไม่เคย
เนี่ยมันดังมาจากบุคคลนี้นะครับลองดูรู้จักกันไหมท่านผู้ชม เขาชื่ออะไร เก่งมากบรูซลีนะครับบรูซลีนะครับซึ่งเป็นดาราจีนครับไปดังที่อเมริกานะครับจากการนั่งเล่นหนังพวกบู๊กำลังภายในนะครับ ก็จะเป็นท่าอย่างนี้ครับที่เคยเห็นนะครับ แล้วก็จะแบบวู้ อย่างเงี้ยเคยได้ยินไหม นะครับโอเค แนะนำก่อน นี่คุณครูอาจารย์สุจากสาธิต
ค่ะ
ผม <laughs> เอาผมเธอจะถามฉันว่า ถามมาสิให้โอกาส
ค่ะก็ตอนนี้อาจารย์อาร์ตนะคะก็เป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาพละศึกษานะคะของคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ครับก็ยินดีรู้จักคนทุกคนนะครับก็ ครั้งหนึ่งนะครับผมไปอยู่อเมริกานะครับมา3 ปีนะครับมันไม่มีอะไรทำครับก็เลยไปเรียนไอ้คลาสเนี่ยไอ้ วิชาเนี่ยคือการควงกระบองสองท่อนนะครับ ภาษาจีนเขาเรียกนันชักนะครับแต่ถ้าออกเสียงทางญี่ปุ่นเขาเรียกว่านันชักคูนะครับพูดง่ายๆนันชักดีกว่าครับมันจะเป็นภาษาสากลครับเรียกนันชักนะครับ นันชัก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 นะครับ <laughs> ก็ อุปกรณ์เนี่ยมันก็จะมีเนี่ยเป็นกระบองใช่ไหมแต่อันเนี้ยเป็นเอาไว้ซ้อมนะครับ ไว้ซ้อมมานั่งก่อนเอาไว้ซ้อมเพราะว่ามันเป็นยางนะครับ ปุ๊บตีหัวไม่เจ็บมากนะครับแต่มันก็นิดๆนะครับเพราะเอาไว้ซ้อมมันเป็นยางหุ้มเอามาตีฉันตีฉันไม่เจ็บเอาตีเด้อตี อ้า <laughs> นะครับมันก็ไม่เจ็บมากนะครับไม่ตีสีสูมัน
โอเค
<laughs> เจ็บป่ะ
ใช่ไม่ไม่
สุเจ็บป่ะโอเค
ไม่ไม่
นั่นแหละครับมันเป็นไว้ซ้อมนะครับมันก็เลยไม่เป็นไรนะครับเขาก็ไว้ควงไว้โจมตีนะครับ โอเคอ่ะ ชวงก่อน ไอ อาวุธเนี่ยผมเคยไปคล้ายๆอัดคลิปตัวเองนะครับควงเนี่ยแหละแล้วก็ชนะไอรายการ MTV นะครับ Award มันก็ได้เลยได้มาสักประมาณ 2,000 เหรียญนะครับ 70,000 บาทนะครับตอนนั้นช่วงนั้น35 บาทนะครับต่อบาท ต่อ1เหรียญนะครับ โอเควิธีการนะครับเวลาควงเนี่ยส่วนใหญ่จะจับตรงเนี้ยนะครับจับ ตรงต้นๆนะครับมันจะควงง่ายกว่าถ้าจับปลายๆเนี่ยเขาไว้โจมตีนะครับ <laughs> คนกลัวมันไม่เจ็บนะครับ ก็วิธีการควงครับง่ายๆครับ นะเป็นวงกลมนะครับ ครับ จริงๆมันต้องมีเพลงนะครับมันถึงจะเมามันแล้วก็โยนปึ๊บ อ่ะหลุดไปแล้วทำไงอ๋อกลับมาใหม่นะครับเห็นไหมครับมันสามารถหลุดกันได้นะครับ เนี่ยนะครับถ้าจะเอาจริงๆก็นะครับวางปึ๊บ อันนี้มือขวานะครับ
โอ้
มันก็จะเร็วๆนะครับ สามารถ ลงคอมา
อ๋อ
ได้
โอเค
ครับ ก็มันก็ไม่ยากนะครับถ้าฝึกนานๆนะครับ ก็สามารถที่จะ ควงสอนท่อนได้นะครับเป็นการ warm up ของอาวุธนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้ย
นะครับประมาณนี้ครับถ้าควงนะครับ
เรียบร้อย
ง่ายๆนะครับก็ควร ท่อนเดียวหรือ2ท่อนก็ได้นะครับ ประวัตินะครับของนันชักนะครับ เหนื่อยนิดนึงนะครับมันเป็น warm นะครับนันชักก็มาจากประเทศจีนนะครับตั้งแต่ เหมือนจะผมเคยอ่านแต่ว่าไม่แน่ใจว่าหลักฐานมันถูกป่ะมาจากราชวงศ์ซ่งนะครับ คือตอนนั้นน่ะก็เหมือนกับ มันมีประวัติหลายอย่างนะครับก็คือแบบใช้เป็นอาวุธเนี่ยของพวกชาวนาชาวไร่นะครับเหมือนดัดแปลงมานะครับ ก็มีประวัติเรื่องเล่านะครับแต่ก็ไม่ยืนยันว่าจริงหรือเปล่านะครับประมาณว่า มีนักสู้นะครับใช้ไม้นะครับยาวๆเนี่ยนะครับสู้กัน แล้วคนนึงนะครับ ทำไม้หักนะครับสู้ไปเนี่ย ตีกันตีกันใช้ไม้อย่างเงี้ยแล้วก็หัก แล้วนักสู้คนที่ไม้หักเนี่ย มันจะเป็นไอ้ไม้หักเนี่ยมันจะมีสภาพอย่างนี้ครับก็คือไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นซี่ไม้นะครับแต่มันก็ไม่ขาดออกจากกันนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ และนักสู้คนนั้นก็ใช้ไอ้เนี่ย สู้จนชนะ นักสู้ที่มีไม้ธรรมดาตรงๆเนี่ยชนะเลยนะครับอันนั้นคือเป็นเรื่องเล่านะครับแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับแต่จริงๆก็คือแบบว่าเป็นแบบว่า เหมือนเป็นอาวุธของชาวนาชาวไร่อะฮะที่ใช้แบบป้องกันตัวนะครับจากพวกแบบรัฐบาลกดขี่นะครับซ่องสุมกันนะครับของประเทศจีนนะครับมาจากจีนนะครับแล้วก็แพร่หลายไปยังฟิลิปปินส์กับญี่ปุ่นนะครับ เพราะส่วนมากจะที่ผมฟังมาคือเขารู้จักกันว่ามันมาจากญี่ปุ่นนะครับจริงๆไม่ใช่นะมาจากจีนนะครับนานมาแล้วนะครับ โอเคอันนั้นคือ warm up นะครับต่อไปลอง โจมตีนะครับอ้าวปุ๊บ อ้าวตีมา อ้าว
เฮ้ย
<laughs> ไม่เจ็บเลย นะครับสังเกตนะครับครูสุเนี่ยเขาจับตรงนี้นะครับ โจมตีอย่างเงี้ย มันจะได้ระยะครับ คือถ้าจับประมาณเนี้ยมันจะได้ระยะไกล แต่เนี้ยแต่ว่าประเด็นคือมันหลุดง่ายครับบางที
อ๋อ
มันเหวี่ยงไปมันหลุดง่าย แต่ว่ามันก็จะแรงนะครับเหวี่ยง ถ้าจับเนี้ยมันจะมั่นกว่า
โอเค
แต่ว่ามันได้ระยะสั้นนะครับวิธีจับได้หลายอย่างนะครับ ก็คือหมุนไปเงี้ยควงปุ๊บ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 
ค่ะ
แล้วก็ตีปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าจับเนี้ยมันจะไม่หลุดมือ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันหลุดมือง่าย แต่มันได้ระยะไกลนะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกครับใช้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอาวุธนะครับที่นะครับ รู้จักกันแล้วนะ <laughs> ทุกคนนะครับ ก็ คุณสุมีอะไรถามมา
ถามมา ทำไมเหมือนในเมืองไทยอ่ะไม่ค่อยแพร่หลายอ่ะแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักอย่าง
อืม
สุอ่ะรู้จักจากจันอาร์ตที่ว่าไปประกวดแล้วได้รางวัลอ่ะไอเห็นครั้งแรกคือจากไอคลิปที่ส่งไปอันนั้นอ่ะ
อืม อืม เดี๋ยวเอามาตัดต่อได้
อ๋อก็
ก็ มีแต่ว่าคล้ายๆอยู่ในหมวดของพวกคาราเต้
อ๋อ
เคยเห็นถ้าเขาฝึกคาราเต้แล้วไม่ก็ไอ้เทควันโดอะบางทีเขาก็จะเอามาไอ้รายการเกมพันหน้าเคยเห็นไหม
อ่าฮะ
ผมเคยเห็นเขาดูเขาก็เอามาควงกันฝึกเด็กควงแต่ว่า
อ๋อ
ก็มันตอนนี้มันจะมาจากเชือกไม่ใช่โซ่นะครับเป็นระบบการง่ายๆแล้วก็เด็กก็มาควงกันก็ออกกำลังกายได้ดีแต่อาจจะต้องไปดูพวกศิลปะการป้องกันตัวพวก
อ๋อ อ๋อ อ่ะก็
เทควันโดหรือไม่ก็คาราเต้ เขาจะฝึกกัน
อ๋อก็จะฝึกก็จะมีแต่เหมือนเราไม่ได้ไปอยู่ในกีฬาประเภทนั้นไม่ค่อยรู้จักก็เลยไม่รู้จัก
นั่นแหละ
โอเคค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ ก็วันนี้ก็ได้เหงื่อไปนิดหน่อยแล้วนะคะก็ขอบคุณมากเลยที่มาให้ความรู้แบบเรียวๆกับเรานะคะแล้วก็
<laughs>
เราก็ไม่รู้จริงๆแล้วก็เมื่อกี้ก็ไม่ได้ซักซ้อมอะไรเลยก็ถ่ายเลยนะคะ
อืม เรียว
ก็ครั้งต่อไปก็จะเชิญมาอีกจะต้องมีของแปลกอะไรเยอะสำหรับท่านนี้นะคะ
ๆครับ อ๋อมีของแปลก <laughs> ครับ
เราต้องมาติดตามว่าเขามีอะไรแปลกๆอีกที่แบบน่าสนใจที่เราไม่รู้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ
<laughs> มันดีใช่ไหมเนี่ย <laughs> ครับ
ขอบคุณก่อน ขอบคุณนะคะ
เชีย ภาษาจีนขอบคุณว่า
ขอบคุณว่า
เชียเชีย
เชีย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 
เชียเชีย
เชียเชีย
เชีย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 แล้วก็
เชียเชีย เชียเชีย
ลาก่อน
ลาก่อน
ภาษาจีนว่า ไส้
ไส้
เจียน
ไส้เจียน
ไส้เจียนสวัสดีครับ
ขอบคุณ บ๊ายบาย
เสียเสีย